ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำการ์ดคริสต์มาสกันค่ะ นำกระดาษ A4 นะคะมาพับครึ่งค่ะ แล้วกรีดนะคะ จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะวาดต้นคริสต์มาสกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูก็วาดต้นคริสต์มาสแล้วก็ ของตกแต่งต้นคริสต์มาสเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาวาดกล่องของขวัญกันนะคะ โอเคค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะตรงนี้นะคะ หนูก็วาดเป็น snowman ค่ะ ค่ะต่อไปด้านในการ์ดนะคะ ตรงนี้นะคะหนูก็จะวาดเป็นกระดิ่งค่ะ โอเคค่ะวาดหลายๆอันเลยก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นซานตาคลอสค่ะ ค่ะส่วนด้านนี้นะคะ หนูก็จะเขียนเป็นคำอวยพรค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะการ์ดของหนูก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเหลือแต่ขั้นตอนของการระบายสีและก็ตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ตอนนี้นะคะหนูก็ทำการ์ดวันคริสต์มาสนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Let the year ahead be the one where all your dream come true. ขอให้ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นปีที่ทุกความฝัน และความปรารถนาของคุณจะเป็นจริงนะคะ สวัสดีค่ะ